มึงมึงให้จนเอาที่ให้มึงที่ขึ้นไปเป็น วี ไอ พี ชื่ออยู่บนนั้นเลยได้ไหม
ดูก่อนเหรียญพอหรือเปล่า
เติมเดี๋ยวกูเติมเดี๋ยวเอาเครื่องกูเติมเลยมีผัวแล้วทำไง
มีผัวแล้วทำไง ผมก็ต้องทำใจนะครับ
โอ้โห
ก็ต้องทำใจไม่ให้รักเธอ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  น่ารัก
ปุ้ยปุ้ยขอบคุณครับ อันนี้คือเช็คเช็คระบบอีกไหมเนี่ย มีคนสวยเอา
อะไรวะ
ให้
เนี่ยกูทำอะไรอีกแล้ววะเนี่ย
เจ้าสามีสวัสดีครับ คุณภูมิสวัสดีครับ
ยังไม่ได้เปิด Bluetooth
Hi hi bro where is พี่ปุ้ยคะ
อยู่ข้างบนเลี้ยงลูกอยู่
เฮ้ย ไหวไหม
ใคร
พี่ไหวไหม
ไหว
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยสบายมาก
ใต้ตาโอเคเนาะ
สบายมากสบายมาก หน้าตาอาจจะดูไม่เพียงพร้อมแต่ ชิล
ไปหาพี่ปุ้ยก่อน คุณแม่คุณแม่ยังไง คุณแม่ของเรา
อะไร
พี่วินบอกเลี้ยงลูกอยู่
สภาพ
กล้าสภาพ ข้าวอ่ะ
ดูดู มึง
อะไร
ไหวไหม
ไหวไหมอ่ะ
ยังไงไม่ยอมนอนเหรอ ตัวแสบ
เมื่อวานอ้อนเพราะว่าใส่ชุดไปเที่ยวให้นางคิดว่านางจะได้ไปเที่ยวสรุปไม่ได้ไปเที่ยวไงใส่ชุดหล่อไม่ได้ไปเที่ยวพอเปลี่ยนเป็นชุดนอนก็ค่อยนอน เมื่อคืนก็ตีสี่
เบา
เนี่ยเสียง
ๆ เดี๋ยวหนูช่วยเลี้ยง ไหวไหมแม่ เดี๋ยวหนูช่วยเลี้ยงเอง ไว้ใจ ได้
ไม่ได้
เชื่อมือ
อ่ะได้เดี๋ยวฉันเอามานอนแกก็นั่งเฝ้ามาหน่อยนะ
ได้แม่ไปอาบน้ำก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวฉันต้องไปนึ่งขวดนม
โอเค ได้
อันนี้อันนั้นเป็นคลิปแจ้งเกิดของเราแหละ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าคุยกับผู้ชายก่อนนะ
สวัสดีครับน้อง คิว อาร์ เอ็ม
อุ้ย
โสดค่ะ ปุคริ
สวัสดีครับ พี่แต้ม
โหแต้มค่ะแต้มค่ะแต้มเฉยเลย
เสียงดัง ทำอะไร
โทษค่ะโทษค่ะดูไลฟ์อยู่แม่
แล้วก็คนคุยข้างๆลูกเนี่ยมันจะนอนหลับ
ได้ เบาเสียง ดูด้วยกัน
อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ลูกเดี๋ยวกวินออกไปข้างนอกอีก
ไม่สนใจเหรอนิดนึง
ไปละ เบาๆอย่าเล่นเยอะ
อ่ะ ได้ได้
ดูมันเดี๋ยวมันตื่นแล้วยาว
โห ปลดระวังวิชาจริงนะเนี่ยคือปกติเห็นผู้ชายไม่ได้เลยอันนี้คือไม่สนใจเลยว่ะ
ไม่คุยโอเนไม่คุยอะไรอ่ะ หนวดมันขึ้นแล้วไงอ๋อไม่ทันแล้วอ่ะ ตัวปลอมเป็นผู้หญิงค่ะครับรู้แล้วครับเออไม่พิมพ์แล้วกูทำงานดีกว่าเบื่อเออโอเคได้ไปทำงานบ๊ายบายบ๊ายบายนะงอนไม่ไหวแล้วถ้าเกิดงอนนานขนาดนี้ไม่งอน
เอ้ย อ้าว
อ่ะ
เกิดประสาทแล้วงี้
อ่ะ
แล้วชุดอะยังไง
ระบบประสาทเสียแล้ว
ยังไง
ระบบ
ยังไงงงนะเมื่อกี้เหมือนตอนนี้คือเหมือนไม่สนใจนะคะหรือยังไง ให้อะไรดีคะแม่
ให้ประสาทไปเลยลองเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการ
อยู่แล้วเนาะผู้จัดการคุณปุ้ยจะมาให้แบบโบโบเบเบ้ได้ไง
ดิวน่ารักกว่า
สิบสิบไม่เอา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 แบบเยอะ
สิงค่ะ
หมื่นไปเลยปะเวลตี้ไปเลยไหมยังไง
ยกอ่ะ
อ่ะ
ก็อยู่สองคน
ไป
นะฮะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
งาตาตาเลือกเลย
ๆตาเลือกตาเลือก
ก็ตาเลือกไปเลยสิคะ
เออเออเออ
เออเออ
เออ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 
เออหัวเสียเลย
มึงมึงให้จนเอาที่ให้มึงที่ขึ้นไปเป็น วี ไอ พี ชื่ออยู่บนนั้นเลยได้ไหม
ดูก่อนเหรียญพอหรือเปล่า
เติมเดี๋ยวกูเติมเดี๋ยวเอาเครื่องกูเติมเลย
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
เออ
PANTIPA A PANTIPA A
ดูด้วยกัน
เติมเดี๋ยวกูเติมเดี๋ยวเอาเครื่องกูเติมเลย
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ถ่ายรูปสักสักรูปเลย
อันไหนแพงสุด
เวลตี้แพงสุด
เมื่อวานแว่นฉันหัก
หมื่นเนี่ย
นี่เหรอ
จริงเหรอ
ใช่
แว่นสายตาพี่โบหัก
เปิดตัวแบบอลังการ
ทำไมอ่ะหักได้ไงอ่ะ ไม่ถึงหักอ่ะ
เอ้าทำไมกูชื่อมาเหสีกีเลย
สวัสดีครับไมค์คุณเมจานะครับทุกคนเปิดมาคือส่งเวลตี้เลยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
แม่ตอบเขาสิเขาถามแม่อะ
ไม่
ไหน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 มาเหสีกีเหล็กขอบคุณมากมากนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คือปังมากนะครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับ
เอ้าเขารู้ได้ไงอ่ะ
ปังมากครับคุณแม่ปังมากภาษาวัยรุ่นต้องพูดว่าอะไรนะปังมากแม่ใช่ไหม
เฮ้ย สุด
ก็คือไหนๆผมก็อยู่ทะเลแล้วผมขอเล่นเล่นมุกหนึ่งได้ไหมแบบเวลา
ๆอืม
มาดิ
มาทะเลอะแดดมันแรงนะครับแบบผมก็ไม่รู้ว่าแบบ ที่แบบ เฮ้ยผมลืมอ่ะ ผมลืมมุกไปเลยอ่ะ
อ่ะเสียอา
เขินเออ
เสียอาเสียอา
ขนาดไม่เห็นหน้านะเนี่ย
แสงแดดมันแยงตาหรือสายเธอมันเอ้ยสายตา ผมคนเขินหนึ่งอัตราเขินครับผม ไปทะเลเราชอบชอบหันตูดให้แดด ผมไม่ใช่อะไรทุกคนผมเขิน
อยากกิน
เอฟซี เอฟ ซีนี่แฟนคลับหรือแฟนคลับนะ
ยาอ่อน อยากกินยาอ่อน
ใช่ไหมครับ
ใช่
ช่วยได้ไหม
มา
หาตัวช่วยได้ไหม
ได้ได้ดิ
หาตัวช่วยได้ไหม
มาแล้วไป
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
ทุกคนเล่นยังไง
น่ารักอ่ะ
พรุ่งนี้ เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมว่าเปย์หนักมากเปย์หนักมากไม่เคยเจอ เปย์หนักขนาดนี้เลยต้องบอกว่า พี่ปุ้ยคือ
เดี๋ยวเจอเลย
ปังมากแม่นะครับคน
นี่แค่ในแอปนะ
เดี๋ยวเจอเลยเจออะไรครับ เจออะไรเจออะไร
ของจริงอ่ะ
นี่แค่ในแอปนะ
ไหลออก
ตายแล้ว
ทางหู
โอ๊ย
ความสุขเหรอ
ตอนนี้เดือนกุมภาใช่ไหมครับ
เมื่อไหร่จะ
ถ้ากุมภาไม่มีใครกุมมือมากุมมือผมได้นะอ๋อ
ไม่อยากกุมมือ
ขอยก
กุมยังไงอย่างเงี้ยเหรอ กุมมืออย่างงี้
มืออยากกุมไหม อยากกุมก็คือเดือนนี้เดือนเดือนกุมภาใช่ไหมถ้ายังไม่มีใครนะครับเดือนหน้ามีนาแน่นอนแต่ถ้ามีนาแล้วยังไม่มีใครอีกอะมีเราได้นะ
มันบอกไม่อยากกุมมือ
มีผัวแล้วทำไง
สวัสดีครับคุณเค้กสวัสดีทุกคนนะครับ มีผัวแล้วทำไง ผมก็ต้องทำใจนะครับ
โอ้โห
ก็ต้องทำใจไม่ให้รักเธอ
เอ
โอ้ย
้ยเอ้ย
เออ เราต้องออกไปข้างนอกเดี๋ยวเราต้องไปซื้อผ้าอ้อมให้ลูก
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อผ้าอ้อมให้ลูก
ก็ไปดิ
เออ
ไปได้เลยไปนานๆก็ได้แวะกินคงกินข้าวอะไรให้เรียบร้อย ไปเลยไปเลย
ไอรีนสวัสดีครับแม่สีสวัสดีครับแม่โอ้สวัสดีครับ แค่เช็คระบบเนี่ยก็รู้เลย <laughs> เช็คระบบคือหนึ่งหนึ่งรู้เหวอเลยเมื่อกี้ ใบเตยสวัสดีครับคุยกับก้าวได้เหรอครับ เกิดทำไมไม่ <laughs> เขาไม่ได้ทะลุฉันนี่ก็เขิน นี่ถ้าเป็นคนอื่นเราก็เขินเหมือนกันอุ้ยขอบคุณครับ
PANTIPA A PANTIPA A PANTIPA A PANTIPA
บุ้มบุ้ยขอบคุณครับ <coughs> อันนี้คือเช็คเช็คระบบอีกไหมเนี่ยมีขอบคุณครับน่ารักจังเลยมีคนสวยเอาเปคอยให้
อะไรวะ เมียกูทำอะไรอีกแล้ววะเนี่ย
มีเจ้าสามีสวัสดีครับคุณภูมิสวัสดีครับ
ยังไม่ได้เปิด Bluetooth
ปังไม่ไหวปัง ปังไม่หยุดสวัสดีครับคุณม่อน
เอาค่าข้าวค่านม มาเติมหมด
หมายถึง พี่กวินอยู่ไหมพี่ปุ้มปุ้ย
กวินคือใคร
ดีต่อใจดูพี่เจเมิน
กวินคือใครไม่รู
ทุกคนเราไม่ได้เมินเรา
้
ได้เลยได้เลยกวินคือใครเดี๋ยวจัดให้กวินคือใคร
เฮ้ยพี่กวินพี่กวินโทรมาชิบหายเลย
ฮะ
เขาเขา
อะไรวะ
ฮะ
ฮัลโหลสวัสดีมาเล่นกับพี่นะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร พี่ครับ ชื่อชื่อก้าวครับ
อะไรวะ
พี่กวินทำอะไรอยู่ครับ ได้ยินเปล่า
เมียกูยังมาหลงอยู่ในนี้หรือเปล่า
กวินตัวจริงปะเนี่ย
อันนี้ก็วินจริงสิดี เมียพี่มาหลงอยู่ในนี้หรือเปล่าเธอ
เขาออกไปซื้อของข้างนอกเขาจะมารู้ได้ไงว่าแม่
พี่กวิน
ไม่ใช่กวินไปซื้อผ้าอ้อม
พี่ปุ้มตามไปซื้อผ้าอ้อมแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่เพิ่งไปออกไปซื้อผ้าอ้อมมาเนี่ย
แสดงว่าแอบแอบมาเล่นตอนพี่ไปซื้อผ้าอ้อมเหรอ
เดี๋ยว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 
ใส่พี่ปุ้ย น่าจะไปแล้วมั้งโอ้โหผมใจเต้นตุบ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 เลยไม่รู้อะไรคุยอะไรผมขอโทษผมคุยไม่เก่ง เขาแซวหนักมากเลยผมไม่รู้ไปไงต่อเลยอุ้ยสวัสดีครับทุกคนคุยกันได้นะทุกคนฝากติดตามช่องพี่กวินกับพี่ปุ้มปุ้ยด้วยนะ นี่อะไรแบบ
นะเอ๋น้องจ๋า
โอ้โหทรงผมเท่มากเฟี้ยวมากพี่อันนี้คือชุดนอนเหรอพี่
ชุดป๋าเนี่ยชุด daddy เนี่ย daddy กำลังมาแล้วเนี่ย
อ๋อเนี่ย
ไปซื้อผ้าอ้อมไม่ใช่เหรอ
อย่าตอบว่าอย่าโกหกพี่นะ อย่าโกหกพี่นะ ใคร ใคร คนนี้คือใคร
เฮ้ยคนเดียวกันเหรอ
อะไรอะ
ไม่นะ
คนนี้คือใคร
อะไร
อะไรอะไรเธอเธอต้องตอบเรา
ตัวจริงไม่เหมือนในรูปแล้วเนี่ย
ตัวจริงอะไร
ตัวจริงมึงอะไม่เหมือนในรูปแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนอะไร ใครพาเล่นเนี่ย ไอ้แต้ม
แม่เราเกมแล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไปจัดการเมียก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาทั้งคู่เลยทั้งผู้จัดการเนี่ย โมโหแล้วเว้ย
เธอรู้ได้ไง
รู้ไหมทำไมเธอไม่รู้
เธอรู้ได้ไง
Bluetooth อยู่ข้างล่างจะไม่รู้ได้ไง บอกให้ปิดตั้งหลายทีแล้ว
Bluetooth อะไร
Bluetooth ในโทรศัพท์อ่ะ บอกให้ปิดหลายทีแล้วเนี่ยจับโป๊ะแล้วเนี่ย
มันยังไม่ได้ไปซื้อผ้าอ้อมเลย
เรากำลังจะไปซื้อผ้าอ้อม แต่ Bluetooth เธอมันติดอยู่ในรถ ไม่จบ
VIBIE แอป live streaming ของคนรุ่นใหม่
ไลฟ์สนุกคุยเพลิน เป็นเพื่อนซี้เวลาเหงา ดื้อ
แข่งโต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 
มึงจะทำไมนี่มันตัวกู เสียงกูเป็นอย่างเงี้ย I just talk with my boo เรื่องตัวเองไม่รู้แม่งรู้แต่เรื่องกูอยาก